สวัสดีครับ เขียวใบท่อมนะ วันนี้นะครับมาแนะนำหน้าไม้ตัวนี้นะครับ Demun นะครับ Demun Tri Strike นะครับ เป็น magazine นะในตัวของ Barnett นะครับ ยี่ห้อ Barnett นะ ก็ไป search ดูนะครับยี่ห้อนี้ความเป็นมาอย่างไงนะ ตัวนี้สเปคนะครับ speed 180 ฟุตนะครับแรงดึงแค่ 50 ปอนด์เองนะครับ แต่ว่าทำความเร็วได้สูงถึง150 ฟุตต่อวินาทีเอ้ย180 ฟุตต่อวินาที นะ ของที่ให้มานะครับ มีหน้าไม้1ตัวนะครับศูนย์ fiber optic นะครับ ลูกดอก Hyperbolt อีก7ลูกนะครับ แล้วก็ ตัวช่วยขึ้นสายนะครับ ตัวช่วยใส่สายไม่ใช่ตัวช่วยขึ้นสาย มาเปิดดูกันนะ โอ้โห กล่องนี้แม่งอย่างหรูเลย เอาราคาที่ทำกล่องเนี่ยมัน ใส่กล่องกระดาษแล้วลดราคาได้ไหม คู่มือนะครับ ก็ตามสไตล์นะครับ ของอเมริกาเขาก็ต้อง มีคู่มือมาให้นะ ตัวหน้าไม้ ผมชอบสไตล์จีนมากกว่า ไม่ต้องมีคู่มือนะครับ ปล่อยของที่มันมีให้มาเนี่ยมันบวกมาทั้งนั้นแหละครับ ลิ้มอยู่ไหน นี่ลิ้มนะกล่องเอาลงไปก่อนนะ จริงกล่องก็มีรายละเอียดเยอะนะครับ เนี่ย เดี๋ยวนะอุปกรณ์อยู่ในนี้ด้วยเอาอุปกรณ์ รายละเอียดค่อนข้างเยอะนะเนี่ยวิธีการชงการใช้อะไรท่านไปอ่านแล้วกันนะครับ เปิด Google อะไรเอานะองค์ประกอบอะไรต่างๆเนี่ยข้างหลังกล่องเนี่ยนะครับ มีอยู่ นะมีอยู่หลายอย่าง ขี้เกียจดูละ ร้อนตัวนี้ก็เป็น อุปกรณ์นะครับ ใช้ช่วยใส่สายนะ อันนี้สายสตริงนะครับ อันนี้ป้ายเตือนนะ Important string as label please this label do not tag เนี่ยก็คือ ติดไว้บนแท็กเนี่ยนะครับ อ่ะมาใส่ก่อนดีกว่า อันเนี้ย นะครับ แง่งๆเนี่ยสองอันเนี้ยนะ เก็บไว้นะครับ เพราะว่าถ้าท่านถอดศูนย์หน้าออก สมมุติว่าท่านไปใส่เป็นศูนย์ ดอกศูนย์อะไรเนี่ย ท่านถอดศูนย์หน้าออกเนี่ย อันเนี้ยนะครับก็คือเอามาใส่ นะครับ ตรงนี้นะ เอาศูนย์ออกแล้วเนี่ย เอาเนี่ยมาใส่นะครับข้อดีไซน์มาให้นะให้เอามาใส่แทนตรงนี้นะ เนี่ยใส่ปิดกันว่างเพราะงั้นเถอะ นะ เอาเก็บไว้แล้วกัน นะ มาดูตัวหน้าไม้ นี่มันจะมีแต้มสีตรงนี้ด้วยนะ ใส่ไปเนี่ยไอ้แต้มเนี่ยต้องให้ตรงนะ เนี่ยต้องให้อยู่ตรงกลางนะ มองผ่านรูเนี่ยจะเห็นข้างบนมีรูอยู่นะใส่อันนี้เข้าไปนะครับ ผมก็จำวิธีประกอบไม่ค่อยได้แล้วเหมือนกัน คือประกอบแบบไม่ดูคู่มือเลย อันนี้นะครับรองตัวรองนิ่ม ใส่เข้าไป นี่ มันไม่มีไฟฉายมองไม่เห็นนะครับต้องให้มันตรงรูเดะนะ แผ่นพลาสติกนะครับแล้วก็มีแผ่นเหล็กเหล็กเนี่ยจะมีฝั่งหนึ่งมีรูนะฝั่งมีรูขึ้นบนนะ ยัดเข้าไปนะครับ งัดขึ้นมาก่อน แล้วก็ ใส่แล้ว มันไม่พอดีครับมันไม่เข้า เรา ตั้งจังหวะมาไม่พอดีตะกี้ อย่าลืมนะครับเล็งรูเนี่ย รูตรงกลางเนี่ยมีรูอยู่นะครับแล้วมีแต้มอยู่ที่ลิ้มนะครับใส่ให้ตรงหน้าเนี่ยผมถอดแว่นดูก่อน ให้มันตรงผ่ากลางนี่เลยนะ ตรงเท่าไหร่นะยิ่งดีเท่านั้นนะครับ ยิ่งตรงยิ่งแม่นบอกไปเลย นะ มันก็ทำมาดีนะมีอินเสิร์ตเป็น โลหะนะครับกันเฟรมแตกเฟรมร้าว หันเข้าไป เพิ่งได้วางรีวิวนี่แหละครับของก็มารอบสุดท้ายนี่มีแต่ปัญหา เอกสารมาไม่ครบนะครับ พอตึงมือนะพอ ตัวนี้เป็น cocking ad นะครับ เอาไว้นะครับเพื่อที่จะ ใส่นะครับช่วยในการใส่สายมาครับต่อตะกี้พอดีมีสายเข้านะครับถึงไหนแล้ว ถึงอันนี้นะครับน่าจะนะ สติกเกอร์เนี่ยนะครับ มันเอามาให้นะคือเอามาให้แปะนี่ มันเด้งอย่างเงี้ยคือตัวนี้มันจะกันการขึ้นสายนะครับเวลาเราจะใส่สายเราต้องแปะอันนี้ก่อน จริงๆไม่ต้องใช้ก็ได้ เนี่ยแปะเงี้ยมันก็จะเรียบลงไปนะครับมันจะทำให้ขึ้นสายได้นะ แล้วก็ทีนี้ก็มาใส่สายนะครับมันจะมีอุปกรณ์ช่วยใส่สายมาให้ด้วย ผมวางไว้ตรงไหนแล้วไม่รู้ กี้ ลืมไปไหนนะครับอยู่ข้างล่างแล้วก็ เอาไปไว้ไหนแล้ววะ ตัวช่วยใส่สาย เดี๋ยวนะหาก่อน อ๋อ หล่นอยู่นี่นะโอ้ วุ่นวายนะครับรีวิวบ้านๆนะ อันนี้นะครับสายตัวช่วยใส่นะครับ รัดไว้ข้างล่างนะ นี่มันมี2 step นะครับใส่ step ล่าง ใส่ทั้งสองข้างนะครับ นี่ นี้ นะ จัดให้มันดีนะครับ อยู่ข้างล่างนะ แล้วก็อันนี้หลุด ขึ้นสายนะครับ ลองขึ้นเนี่ยดูให้ดีนะครับ เห็นไหมมันเกี่ยวเนี่ยคือตัวเนี้ย มันทำเอาไว้ให้ พ้นคือเนี่ยตัวเนี้ยนะครับมันกันการขึ้นสายตอนที่ มันไม่มีลูกนะครับ ติดไม่ค่อยเหนียวเลย มันทำมาให้ติดแล้วลอกได้นะครับมันก็เลยทำมาไม่ค่อยเหนียว เนี่ย มีสกอตเทปสติกเกอร์อะไรบอกว่า เนี่ยเกี่ยวงี้ เกี่ยวแล้วนะครับ ก็เอาสายเข้ามาใส่นะครับ โคตรแข็ง ถ้ารอดอย่างนี้ มันจะเอาออกได้ป่าวะ เดี๋ยวดูวิธีรอด งงเว้ย มันก็รอดทั้งคู่นี่หว่า ใส่เข้าไป ทั้งสองข้างนะลอดข้างล่างเนี่ย ผมอ่านดูกี้ไม่ค่อยเห็นลอดข้างล่างนะ ปกติผมไม่ได้ใช้ตัวช่วยใส่สายไงผมก็เลยงงๆกับไอ้ตัวช่วยใส่ ผมใช้ขางัดมาเลยนะครับ จัดให้ตรงนะครับ ทั้งสองข้างนะให้มันอยู่ในระยะที่พอดีนะครับ อันนี้เราสามารถเหนี่ยวไกออกไปได้เลยนะเพราะว่า มันไม่ถือว่าเป็นการไดไฟนะครับเพราะมันจะมีสายดึงอยู่อีกเส้นหนึ่งนะครับ เนี่ยเหนี่ยวไกนะไกจะเป็นไกยกนะครับ ปึ๊บ เอาออก จบ นะครับสติ๊กเกอร์นี่ออกด้วย เนี่ยมันจะกันไม่ให้เราขึ้นสายนะครับ ตัวนี้ก็มียางนะครับไว้จับขึ้นสายนะหนึ่งนะ กริปมือนะครับออกได้นะครับ อันนี้ก็ประทับนิดหน่อยนะครับ ศูนย์นะครับ เป็น fiber optic นะเห็นไหม นี่เห็นไหม หน้าหลังนะครับแดงๆเขียวๆเนี่ย นะปรับไม่ได้นะครับศูนย์หลังปรับได้นะศูนย์หน้าปรับไม่ได้นะครับ ศูนย์หลังก็ปรับ ขึ้นลงซ้ายขวานะ เดี๋ยวไว้ปรับแล้วกันนะครับตัวนี้ ขึ้นลงนะนี่ ซ้ายขวาขึ้นลงนะครับบริซอนอะไรพวกนี้ นี่ขึ้นลงนี่ซ้ายขวา อ่ะมาทีนี้ นี่มันอย่างนี้นะครับตัวนี้เนี่ยข้อดีของเขาคืออันนี้ มันเมกในตัว แถม5ลูกนะ เหมือนเขียนอ๋อ7นิ้วผมก็เหมือนมันเขียนว่า7ลูก ครับใส่เข้าไป1ลูกนะครับ กดไว้นะ หน้าเรียงให้ดีนะครับ2ลูก นี่3ลูก แน่นเปี้ยพอดีนะครับ เดี๋ยวกดลงนะ เขียนอะไรกดนะรีโหลดก็คือยกขึ้นอย่างนี้นะครับมันมีล็อกในตัวแหละ ตัวนี้มีแปลกดลูกด้วยเลย <laughs> ทำมากันเหมือนในพวกแพงๆเลยนะครับ อันนี้เป็น fiber optic นะนี่ นะครับ แดงๆเนี่ย อ่ะมาลองดูกันนะครับเวลาขึ้นสายก็จับอย่างนี้นะครับอย่าไปจับแต่บนนี้นะ ปึ๊บ นี่ ขึ้นมันก็ safe auto นะครับ safe auto แล้วก็ปลด safe นะดันไปข้างหน้านี่ปลด safe ปึ๊บ โอ้ จมเว้ย นี่นะอันที่หนึ่ง อันนี้หยาบๆนะ สองนะครับ ใส่ได้3นัดนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะ ขนาดนี้ ก็ EVA หนาขนาดนี้นะครับ โอ้ดึงไม่ออก เข้าเท่านี้ครับ เข้ามา2 นิ้วนะ พอสมควรนะ เรียกว่าพอสมควร อ่ะนะ เดมุนนะครับก็ ยกนี้นะครับเป็นโพลิเมอร์นะทั้งตัวนะและตัวนี้ก็คือกันการขึ้นสายโดยไม่มีลูกนะครับมันจะติดตรงนี้นะครับต้องใส่ลูกก่อนนะครับถึงจะขึ้นสายได้นะ ผมว่าก็ โอเคนะ กับแบรนด์ Barnett ก็ ของก็ให้มา ครบนะครับให้มาครบ ศูนย์ข้างบนเป็นราง Picatinny นะครับถอดออก ถอดศูนย์ที่เขาแถมมาใส่ dot ได้นะครับ อันนี้ก็มีตัวที่ถอดออกแล้วก็ใส่อุปกรณ์ อย่างอื่นได้นะครับ ด้าม ตรงนี้เป็นยางนะครับนี่เป็น ABS โพลิเมอร์นะครับนี่เป็นยางนิ่มๆนะ ก็โอเคนะผมว่าสำหรับตัวนี้ ใส่ auto safe นะใส่ลูกทำยังไงสิ ใส่ลูกก็ยกอันนี้ขึ้น เนี่ย เด้งนะครับแรก สอง ลูกสามพอดี ดูร้านมาเฮา 7,500 ครับตัวนี้รวมส่งนะ สนใจหงุดหงิดก็สกิดมาเลยนะครับ Line ID 0860809669 ลูก มีขายเพิ่มนะครับเป็นลูกคาร์บอนนะ ก็ แพ็คละ 1,200 ลูกนะครับ ใช้ได้นะ ดูดีทีเดียว มาเนี่ย โอเค จบขอบคุณมากครับ ฝากติดตามเพจด้วยนะครับกดไลค์กดติดตามนะครับ เผื่อมีสินค้าราคาถูกมาขายพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวผมรีวิวอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็ขายราคาถูกๆนะครับ 4-5 พันนะครับติดตามไว้ก่อนแล้วกันนะครับวันไหนลงขายก็ ดูคลิปไปทันแล้วกันสวัสดีครับ